เป็นคนชอบลงทุนและอยากได้ความคุ้มครองชีวิตด้วย นี่เลยประกันชีวิตที่คุณออกแบบได้ ยิ่งถ้าสามารถปรับเปลี่ยนวงเงินลงทุน เพิ่ม ลดความคุ้มครองได้ตามที่ตัวเองต้องการในแต่ละช่วงเวลาได้ นี่ใช่เลย ตอบโจทย์ได้ทุกข้อด้วยประกัน ที แอล Life Solution ประกันชีวิตควบการลงทุน Unit Link ที่ให้คุณเลือกวางแผนการออม ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตของคุณได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเลือกบริหารเงินด้วยตัวเอง กำหนดสัดส่วนวงเงินที่ต้องการลงทุน เพิ่ม ลด ปรับเปลี่ยนกองทุนที่ต้องการได้อย่างอิสระ เลือก เพิ่ม ลด ความคุ้มครองชีวิตตามความต้องการในแต่ละช่วงอายุ การเลือกระยะจ่ายเบี้ยให้สอดคล้องกับสภาพการเงินช่วงนั้นๆ มีเงินมากก็จ่ายมาก มีเงินน้อยก็จ่ายน้อย หรือหยุดจ่ายเบี้ยบางปีก็ได้ หนึ่ง จ่ายเบี้ยรายงวด โดยสามารถกำหนดจำนวนปีที่ต้องการจ่ายได้เอง เลือกประกันชีวิตควบการลงทุน ที แอล Life Solution เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า สอง แบบจ่ายเบี้ยครั้งเดียว เพื่อไม่ให้กังวล เลือกประกันชีวิตควบการลงทุน ที แอล Life Solution เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเลือกประกันชีวิตควบการลงทุน ที แอล Life Solution ได้ง่ายๆ ตอบโจทย์ทั้งความคุ้มครองชีวิตและการลงทุน เลือกประกันชีวิตควบการลงทุน เลือกไทยประกันชีวิต